รื่องเหล่านี้ครับ เราเจอกันมาแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้สักกี่ครั้งในประเทศไทย มีบทเรียน อย่างซ้ำๆและก็เป็นบทเรียน ที่แต่ละฝ่ายก็ไม่เคยสำนึกว่า ทำอย่างไรไม่มันกลับมาอีก หลายกรณีในขณะที่มีการต่อสู้ก็ยืนหยัดอย่างแข็งแรง แต่ว่าท้ายที่สุดพอใจอ่อน บอกว่าไปแก้ไขภายหลังกันได้ เท่านั้นแหละครับ ก็ตกกลายเป็นเนี่ยนะครับเครื่องมือของเผด็จการโดยฉับพลัน บ้านเมืองเราที่มันไปไหนกันไม่ได้เพราะเหตุนี้ครับ วันนี้สิ่งที่เราพยายามอธิบายตลอดระยะเวลา ซึ่งผมเองก็แลเห็นแล้วว่า ถ้าประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้มีปัญหาใดๆกับใครเป็นการส่วนตัว ไม่ว่านายมีชัยฤชุพันธ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือใครก็ตาม แต่วันนี้ที่เราเดินทางกันมาค่อนชีวิตเนี่ย เรากำลังที่จะบอกว่าประเทศนี้มันควรจะเริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ไม่อธิบายกันว่า เราเป็นประชาธิปไตยมา84 ปีแล้ว ทั้งที่ไปนับเวลานั้นเนี่ยนะครับเวลาของประชาธิปไตยน้อยกว่าเผด็จการ และประชาธิปไตยบางเวลาก็เป็นครึ่งใบ แบบรัฐธรรมนูญปี 21 ที่นายอุทัยพิมพ์ใจชนไม่ลงเลือกตั้งในปี 22 นั่นแหละครับ ที่เรียกว่าประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ย ผมเองได้แลเห็นแล้วว่า ถ้าเราปล่อยให้บ้านเมืองเดินกันอย่างนี้ต่อไป เราจะหาความสงบสุขไม่ได้เลย มันไม่ใช่เรื่องอำนาจทางการเมืองครับ แต่มันส่งผลกระทบ ทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคม เป็นแรงเหวี่ยงอันมีผลมาจากการเมือง อย่างที่ผมพยายามอธิบายหลายวันที่ผ่านมาว่า นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เคยเป็นรองนายกของอดีตนายกทักษิณชินวัตร ทำเรื่องเดียวกันประสบความสำเร็จ วันนี้นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์คนคนเดียว กับที่เคยเป็นรองนายกของอดีตนายกทักษิณ มาเป็นรองนายก ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทำเรื่องเดียวกัน แต่ว่าความสำเร็จไม่มี เหมือนกับที่เป็นรองนายกของอดีตนายกทักษิณ ความจริงนะครับเรื่องนี้ไม่ต้องอธิบายมากมายเลย ผมพยายามอธิบายว่าการที่ EU และสหรัฐอเมริกา ที่เขาจะแจกใบแดงและคว่ำบาตร ถามว่ามาจากเรื่องอะไร ถ้าเพียงแค่เนี่ยนะครับเข้าใจว่าตอบโจทย์เรื่องการค้ามนุษย์ เพียงประการเดียวแล้วนั้นเนี่ยนะครับ ผมว่านี่เข้าใจผิดกันไปใหญ่ เพราะผมได้อธิบายว่าการตีวัวกระทบคราด วัวเรื่องการค้ามนุษย์ขายแรงงานนะครับตีวัวกระทบคราดคือไม่ความไม่เป็นประชาธิปไตย ซึ่งประเทศมหาอำนาจเหล่านี้อะไรที่กดดันให้ประเทศ ในโลกนี้ นะครับจากเผด็จการเป็นประชาธิปไตยได้เขาก็จะทำและจะเห็นนะครับว่า แรงเหวี่ยงมีมากเข้าทุกที แล้วเราต้องยอมรับความจริงประการหนึ่งก็คือว่า มาตรการนั้นมันไม่ได้อยู่ในซีกของผู้มีอำนาจรัฐในมหาอำนาจประเทศนั้นๆแต่มันลุกลามไปยังประชาชน ประชาชนเนี่ยนะครับในซีกของ EU และในซีกของอเมริกา แม้ว่าอเมริกายังไม่ได้คว่ำบาตร EU ยังไม่ได้แจกใบแดง แต่มาตรการทางสังคมเขาไม่ซื้อสินค้าจากประเทศไทย ที่เป็นสินค้าจากประมง เพราะเนี่ยครับในโลกนี้นะครับทะเลกว้างใหญ่ไพศาล พื้นที่เนี่ยนะครับของโลก3 ใน 4 ส่วน ปลาเนี่ยนะครับก็มีที่ไหนก็ได้กุ้งก็มีที่ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลือกสินค้าของประเทศอื่น ในขณะมาตรการตามกฎหมายในการใช้อำนาจรัฐ ของประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ ยังไม่ได้ลงดาบครับแต่มาตรการทางสังคมของ ประชากรในประเทศเหล่านี้ เขาได้นำหน้าไป นำหน้าด้วยการเนี่ยนะครับ ไม่มาท่องเที่ยวในประเทศไทย นำหน้าด้วยการไม่ซื้อสินค้าไทย ดูเหมือนว่ามันเป็นแรงเหวี่ยงเนี่ยนะครับที่เรามองไม่เห็นตัวแต่ผมเองเนี่ยนะครับ ไม่ได้พูดลอยๆแล้วครับ ผมถามผู้ประกอบการท่องเที่ยว ผมถามผู้ประกอบเนี่ยนะครับอาชีพการค้าประมง รู้ถึงว่าอนาคตนะมันไปไม่ไหวกันจริงๆรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เข้าใจว่า มาตรการเนี่ยนะครับ คำสั่งมาตรา 44 จัดการเรือไม่ขึ้นทะเบียน จับกุมคดีการค้ามนุษย์เนี่ยนะครับประโคมโหมข่าวไว้ดังเอาไว้ เพื่อให้เข้าตา EU แต่ความจริงทำให้ตายครับ เขาเองเนี่ยนะครับประชาชนในชาติเขาเนี่ยปากต่อปาก ไม่ซื้อสินค้าประมงจากประเทศไทย ถ้าไม่เข้าใจว่าแก่นแท้เนี่ยนะครับของทุกเรื่องราวนั้น มันมาจากคำว่าประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเราเดินทางเข้ามาในจุดนี้ครับ และเราต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า ประเทศไทยเรามีความยากลำบากทางเศรษฐกิจที่เราไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนหลายปีแล้ว วิกฤตการณ์เนี่ยนะครับฟองสบู่แตกต้มยำกุ้ง ปี 2540 เวลานั้นมีคนรวยล้มบนฟูกนะครับ กำลังจะหล่นทับคนจน เปลี่ยนแปลงรัฐบาล ปรากฏว่าคนจนก็รอด หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พัฒนาประเทศกันไปเรื่อยๆจึงรอดเนี่ยนะครับ กันทุกฝ่าย แต่ว่ามาครั้งนี้ครับ แทงกลางใจของคนจนเลย คนรวย อาจจะมีแรงกระทบบ้างก็กระทบแบบคนรวย ทุนไม่ใหญ่จริงก็อยู่ไม่ได้ ทุนเล็กก็ทยอยปิดโรงงานมากมาย ท่านก็ทราบดีว่าผมไม่ได้พูดเหลวไหล ตรวจสอบนิคมอุตสาหกรรมแต่ละแห่งดีครับ ตรวจสอบโรงงานนะครับสมุทรปราการสมุทรสาครอยุธยาดีครับ ว่ามีการปิดโรงงานกันไปเท่าไหร่ มีการลดกำลังผลิตกันไปเท่าไหร่ ทุกสาขาอาชีพเนี่ยนะครับ มีแต่เนี่ยครับการปลดพนักงาน การเลเยอท์ ปิดกิจการปิดโรงงานยื้อไม่ไหว สภาพการกันแบบนี้มันหนักกว่าปี 2540 ไม่รู้กี่เท่าเพราะวันนั้นคนจนยังไม่โดน คนรวยเนี่ยครับโดนเพราะ ไปกู้เงินดอกเบี้ยต่ำมาปล่อยเนี่ยครับดอกเบี้ยแพง แต่ว่าเมื่อค่าเงินบาทเนี่ยนะครับ มันต่ำลงมา จาก25ไป50เนี่ยนะครับมัน double ที่เคยได้กำไรกลายเป็นขาดทุน แต่ล้มบนฟูกอย่างไรมันก็ไม่เจ็บ แต่ประชาชนเนี่ยนะครับเขาล้มบนดิน และก็มีความยากลำบาก ท่านลองดูสภาพสิครับว่าชาวบ้านได้กี่บาทโครงการเนี่ยนะครับไปซื้อยางพาราเนี่ย ชาวนานี่แทบไม่ต้องพูดถึง ซึ่งเนี่ยนะครับขณะที่ปลูกข้าวได้ก็ไม่ได้ราคา และต่อมาก็ปลูกไม่ได้เพราะภัยแล้ง และก็จะเป็นเนี่ยนะครับครั้งที่ชาวนาต้องอดข้าวเสียเอง บ้านเมืองอยู่ในสภาพการแบบนี้ครับ ผมจึงบอกว่าวันนี้มันไม่ได้อยู่ที่วาทกรรมทางการเมืองที่ทีมโฆษกพยายามอธิบาย ว่าอย่าสร้างวาทกรรมในการแบ่งแยกประชาชน ที่มันมากกว่าวาทกรรมก็คือความจริงผมจะบอกให้ ความจริงมันแตกต่างจากวาทกรรม หรือความไม่จริงอย่างไร ความจริงพูดซ้ำกี่ครั้งมันก็เป็นความจริง ความเท็จพูดกี่ครั้งมันก็เป็นความเท็จอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในการแก้ไขปัญหาของชาติ ซึ่งผมพยายามอธิบายกันมาโดยตลอดว่า ทุกอย่างต้องแก้ไขที่เบื้องหน้ากันหมด อย่าอธิบายว่าอะไรที่แก้ไขไม่ได้เพราะมีเบื้องหลัง ถ้าหลักคิดแบบนี้ครับ ก็เป็นหลักคิดไม่ได้แตกต่างกับนักการเมืองบางยุคบางสมัย ผมพยายามสะท้อนกันว่าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนั้น ให้มองที่เบื้องหน้าเบื้องหน้าแก้ไขได้เนี่ยนะครับไม่ต้องสนใจเบื้องหลังเลย เพราะเบื้องหลังเนี่ยครับทำอะไรไม่ได้ถ้าเบื้องหน้าการแก้ไขนั้นได้บรรลุ และประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาแล้ว เราต้องยอมรับความเป็นจริงครับ ว่าหลากหลายเรื่องราวนั้นไม่ได้รับการแก้ไข เราอาจจะอยู่บรรยากาศท่ามกลางความกลัว ไม่รู้จะถูกหิ้วกันวันไหน แต่ว่าวันนี้ครับ เมื่อร่างรัฐธรรมนูญที่เขียนโดยนายมีชัยฤชุพันธ์นั้น ถามว่า ผมผิดหวัง ผมบอกว่าผมไม่ผิดหวังเลย เพราะผมไม่เคยมีความคาดหวังจากนายมีชัย บางคนมาเสนอความคิดเล็กๆว่า ก่อนตายแกน่าจะเขียนเป็นประชาธิปไตยบ้าง ผมบอกว่าหวังอย่างนั้น เพราะเนี่ยนะครับ นายมีชัยไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะเนี่ยนะครับอุดมการณ์ความเชื่อของเขา ว่าถ้ารัฐประหารทีไร คณะยึดอำนาจต้องตามเขามาทำงาน ความภาคภูมิใจในชีวิตเขาอยู่ตรงนั้น ซึ่งเนี่ยนะครับความภาคภูมิใจอีกสิ่งหนึ่ง ถ้าประชาชนเลือกเข้ามา ได้รับเสียงข้างมากได้เป็นรัฐบาล นี่ภาคภูมิใจ แต่นายมีชัยมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจว่าถ้ายึดอำนาจทีไร ก็ตามมีชัยไปทำงานทุกที และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับเมื่อหลายปีก่อนผมอ่านแล้วก็จำเลยทีเดียว วันนี้ครับ จึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยครับ และความคิดเห็นเหล่านี้ครับเราก็เคยแสดงความคิดเห็น ตั้งแต่เนี่ยนะครับ นายมีชัยเขียนรัฐธรรมนูญในคณะรสช.วันนี้มาเขียนให้คสช.หลายเรื่องราวเนี่ยนะครับเป็นเรื่องประเด็นเดิม ผมเองเนี่ยนะครับเสียดายว่าไม่มีบันทึกเวทีปราศัย จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า เรื่องราวที่พูดในปี 2535 หรือปลายปี 2534 ก็ตาม ที่วิพากษ์วิจารณ์นายมีชัยฤชุพันธ์ ไม่มีอะไรแตกต่างเลย นายมีชัยก็เป็นคนเดิม เขียนร่างรัฐธรรมนูญก็แบบเดิมนี่แหละ นายจตุพรก็คนเดิม ที่ผิดแตกต่างก็คือนายก เป็นพลเอกคนละคนกันในเวลาต่อมานะ แต่บรรยากาศของบ้านเมืองในปี 2535 คนก็ไม่เดือดร้อนถึงขนาดนี้ครับ ผมเนี่ยครับอยู่กันทุกขั้นตอนครับจนกระทั่งสุดท้ายณฐานที่มั่น สุดท้ายฝ่ายประชาชนที่มหาลัยรามคำแหง ไม่มีอะไรประชาชนหาให้หมด เมื่อตัดสินใจเนี่ยนะครับทำสิ่งได้ถูกที่ถูกต้อง ประชาชนเนี่ยครับเขาไม่สนใจว่าเขาจะตามหลังใคร จะมีประวัติเนี่ยนะครับจบอะไรมา แต่ประชาชนเขาก็เคียงข้าง ไม่มีเครื่องเสียงเครื่องเสียงก็มา ไม่มีอาหารอาหารก็มา บริจาคตังกันมาทีละเข่งอ่ะ ใส่กันมาใส่กันมา จนกระทั่งบนเวทีผมก็บอกว่าพอแล้วพอแล้วไม่มีที่เก็บ เดี๋ยวถ้าหมดจะบอกใหม่ วันนั้นเรายังไม่มีปัญหาทางเศรษฐกิจเท่ากับวันนี้นะ แต่วันนี้ครับ คำว่าอดอยากข้นแค้นนั้น ยังไม่ถึงเนี่ยนะครับกัดก้อนเกลือกินทีเนี่ย และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แทนที่ว่าพอจะสร้างความหวังให้กับประชาชนเขาบ้าง ว่าหลังจากนี้ เราจะได้รัฐธรรมนูญที่เป็นทางออกของประเทศ แต่ปรากฏเขียนไปเขียนมากลายเป็นทางตัน